อ่ะเด็กๆเห็นไหมเด็กทุกคนเห็นไหมคะอ่าเห็นไหมลูก ถ้าเด็กๆ ตรงที่เป็นรอยปะให้เด็กใช้ดินสอ ขีดตามรอยปะก่อน ตรงที่เป็นรอยปะเห็นไหมคะ ขีดด้วยความประณีตนะนี่เห็นไหม เห็นไหมปกป้อง เห็นไหมคะอ่าขีดใช้ดินสอนะ ใช้ดินสอขีดก่อนตามรอยปะเห็นไหมอ่าพอใช้ดินสอขีดเสร็จแล้วให้
ฟังฟังหันหน้าขึ้นไปลูกหันหน้าไปหาครูอ้อมเร็ว
ลาเต้หันหน้ามาไอเดีย
หันหน้าไปฟังไอเดีย
หันหน้ามา เห็นไหม เอาไอเดียครูให้ทำอะไรเมื่อกี้ เห็นไหมไม่ได้ฟัง อ่าให้ใช้ดินสอนะ
ปื้มเงยหน้าขึ้นฟังปื้ม
ปื้มหันหน้ามาอ่าใช้ดินสอขีดตามรอยปะก่อน
หันหน้าไปดูมาติน
แล้วทีนี้พอขีดตามรอยปะเสร็จแล้วนี่ ให้ใช้สีนะ ระบายสีให้สวยงาม ตกแต่งให้สวยงามเอาข้าวโพดข้าวโพดสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง yellow อ่ะแครอทแครอทสีอะไร
ส้มเขียว
สีส้ม orange ใช่ไหม
สี
อ่ะ
สีส้ม
มะเขือเทศมะเขือเทศสีอะไร สีแดง red ใช่ไหมคะ ใช่ orange อ่ะให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ เห็นไหมบรอกโคลีนี่เห็นไหมบรอกโคลีสีอะไร เยี่ยมมาก สีเขียว green ใช่ไหม
ไม่เล่นไม่เล่นฟังฟัง ฟังครูอ้อมค่ะ
เอาเห็นไหม มีอะไรอีกนี่มะเขือมะเขือสีอะไร
สีม่วง
สีเขียวสีม่วงใช่ไหม green กับ
สีแดง
เออ เก่งมาก เอาให้ระบายสีให้สวยงามเด็กๆทำได้ไหมคะ อ่า พร้อมไหมคะตื่นเต้นตื่นเต้นเหรอลูก
พร้อมแล้ว
เอามาทวนก่อนครูอ้อมให้ขีดตามรอยปะใช่ไหม ใช้ดินสอขีดตามรอยปะ
ฟังแม่ตุนฟังตุนหันหน้าไป
ตูน ครูอ้อมให้ทำอะไร
ทุกคนกอดอกไว้เดี๋ยวนี้เลยกอดอกฟังก่อนกอดอกอย่าห้ามเป็นสีกอดอกค่ะลาเต้ฟังกอดอกหันหน้าไปหาครูอ้อมเดี๋ยวนี้เลย มันไม่ฟังไม่เข้าใจ
อ่าเห็นไหมนี่ เห็นไหมแถวนี้เห็นไหม ดูนะ ใช้ดินสอก่อนขีดตามรอยปะก่อนเนาะ ขีดเสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงามนะคะทำได้ไหม
ได้
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหว้สวยๆลุกขึ้นนั่งก่อนลุกลุกขึ้นนั่งไหว้สวยๆทุกครั้งที่ผู้ใหญ่ให้ของต้องทำยังไงคะ
ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ยังเล่นอีก ปกป้องห้ามเล่นกอดอกไว้ทุกคน กอดอกไว้ค่ะ อ่าไหว้เอาขอบคุณด้วย
อ่าพลอยสาย ขอบคุณค่ะ เก่งมาก
ไหว้สวยๆ
เตอร์ขอบคุณครับ เก่งมาก
เอาขาเข้าไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆนะ
พูดด้วย
ขอบคุณค่ะพูดด้วย
ไหว้สวยๆแล้วพูดด้วยค่ะ
จะได้เป็นคนเด็กดีมีมารยาทน่ารัก เก่งมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ใหม่สิไหว้ใหม่สิ
ทำสวยๆ
ตะหลิวไหว้ใหม่ก้มหน้าลงดีๆโค้งหัวลง
ค่ะเอา ขอบคุณค่ะ
ไหว้สวยๆก้มหัวลงงามๆค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยสวยสวย
เออเต่าไหว้สวยมาก ลาเต้ไหว้สวยๆสิ
หนึ่งสองสามครับเออครับเก่งมาก
ขอบคุณด้วย
พูดด้วยนะลูก จะได้เป็นเด็กน่ารัก
พูดด้วยปะปาม ขอบคุณคร
ครัับ
บ เก่งมาก ปกป้องขอบคุณคร
ครัับเก่งมาก
บ เก่งมาก จูเนียร์
ครับ เก่งมาก
ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วนะ ก้มหัวลง ตุนก้มหัวลงงามๆก้มหัวอีกก้มหัวอีก
เอาเติมเติม ก้ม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  ครับ
อ่า สวยค่ะ
เก่งมาก
ก้มหัวลงปลื้ม
ลูกปื้มครับ เก่งมาก
มาติน
ครับ
ไหว้สวยๆค่ะ
ครับ
เก่งมากค่ะปะปาม
เอาไปเปอร์ ขอบคุณครับเก่งมาก
อ้าวเริ่มทำได้ โดยมีข้อตกลงว่า ห้ามคุยกัน
เออ
เงียบที่สุด
ห้ามหยอกล้อเล่นกันด้วย
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมคะ
ทำให้สวยๆ เออ เห็นไหมนี่จู.